เมื่อวาน ริกเตอร์ทายโมร็อกโกชนะถูกนะครับ แล้วก็ โครเอเชียกับเบลเยียมริกเตอร์ให้โครเอเชียชนะ ผลสรุปก็คือ
เสมอ
เสมอ ก็เมื่อคืนเป็นไง ญี่ปุ่นเป็นไง
ญี่ปุ่นไม่ได้ดูครับหลับไปก่อนแต่ว่า
แต่สุดยอดเนาะ
ใช่มีดราม่าเกิดขึ้น
ใช่ ลูกนั้นอ่ะ จริง ๆ ถ้าดูวิดีโออ่ะ มุมที่แบบถ่ายทอดสดอ่ะ มันออกเนาะแต่พอไปตีเส้นอ่ะ ลูกมันใหญ่ตรงกลางใช่ป่ะ
เขาวัดจากด้านบนลงมาครับมันก็คือยังไม่
เออ ยังไงก็ไม่ออกนะเพราะว่าต้องเชื่อเทคโนโลยีเนาะเถียงกันก็ไม่จบ
ออกเต็มใบ
เพราะว่ามันจบไปแล้ว ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
ก็ต้องเชื่อเทคโนโลยี เพราะว่าเขามีกติกาอยู่แล้ว ก็ต้องนั่นแหละ มันคงเป็นมาตรฐานคงไม่มีสองมาตรฐานหรอกใช่ไหม
ครับ
เออใคร ไม่ว่าสเปนลูกนั้น ถ้าเป็นสเปน ก็ต้องวัดเส้นเหมือนกัน ถูกเหมือนกันเนาะ
ใช่
เออคืนนี้เกาหลีใต้โปรตุเกสโปรตุเกส
ครับ สองคู่แรกก็เป็นเกาหลีใต้เจอกับโปรตุเกส
อ่า
แล้วก็กานาอุรุกวัยช่วง4 ทุ่ม
อ่า
ครับ
แล้วช่วงที่สองอ่ะ
ที่สองมีเซอร์เบียเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็แคเมรูนเจอบราซิล
อืมโหน่าดูเนาะ
ครับ ใช่
อ่ะเกาหลีใต้เป็นไงมั่ง ค่ะ
โปรตุเกสทั้งใจอยู่แล้วครับ
จริงเหรออ๋อ
แน่นอน
เสียไหม ชนะเยอะไหมจะชนะเยอะไหม
ไม่แน่ใจครับ ไม่ต่ำกว่า2 เม็ดนะ
อืม
โปรตุเกสยิงไหม
ที่ผ่านมาโปรตุเกสชนะเยอะไหม
ชนะมา2 แมตช์แล้วครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่าชนะห่างเยอะไหมสองลูกสามลูกหรืออะไร
ก็ ไม่ต่ำกว่า แมตช์ที่เราเจออุรุกวัยชนะไปเท่าไหร่2-0ใช่ปะ
อืมไม่รู้ไม่รู้
จำไม่ได้อะ
อ่า ก็ริกเตอร์ทายผลว่าประมาณห่างห่างสองลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
ห่างสองลูกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ แต่ก็เอาใจเชียร์เกาหลีเกาหลีเนาะ เพราะว่าแต่ลิกเตอร์
โปรตุ โปรตุเกสครับ
โปรตุเกสอยู่แล้วแต่ผมเอาใจช่วยเกาหลีครับ <laughs> นะขอให้ ผมไม่รู้นะไม่ได้ทำการบ้านก็คือว่า ไม่รู้ว่าเกาหลีใต้ถ้าชนะเข้ารอบเปล่าเข้ารอบไหม
จำเลยครับไม่แน่ใจอ่ะ
อืมนั่นแหละก็ไม่รู้มีผลอะไรป่ะนะแต่ว่าโปรตุเกสเข้ารอบยัง
เข้าอยู่แล้วครับเข้าแล้ว
สองแมตช์แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ถ้านี่แหละที่สำคัญมันโปรตุเกสก็จะแพ้ตรงนี้แหละเพราะว่าอาจจะส่งสำรองลงไม่เอาจริงเอาจัง ก็หวังว่าเกาหลีจะชนะคืนมาได้ คู่ต่อไป นี่คือนี่ กาหน้าอุรุกวัย
ก็น่า
อันนี้ทีมไหนเข้ารอบจะทีมไหนชนะจะเข้าป่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้ทำกันบ้านเนาะอันนี้มาบอกตารางเฉยๆ ก็กาหน้า มีปาเต อุรุกวัยมีใครคนนี้
อุรุกวัยเหรอ
คนนี้
ดาร์วินนูเยส
วินเยส ของลิเวอร์พูลใช่ป่ะ
<laughs>
โอเค ก็ผมก็จริงๆนะอุรุกวัยน่าจะเป็นต่อเนาะ นั่นแหละเพราะปาเตเอ้ยไม่ใช่กาหน้าเพิ่
ก็น่ามีสามแต้มครับ
งเข้ามาแล้วอุรุกวัยอ่ะ
แต้มเดียว
อ้าว
ก็ต้องชนะ
ต้องชนะใช่ไหม
ใช่ครับ
อุรุกวัยต้องชนะ นี่แหละไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงลิกเตอร์ทายผลหน่อย
อืม
กาหน้าอุรุกวัยอุรุกวัยจำเป็นต้องชนะ
ก็
จริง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 
อยากให้อุรุกวัยชนะแหละ
จริงๆกาหน้าก็ต้อง อุ้ยกาหน้ามี5แต้มเหรอ
สามครับสาม
โอ้มี 3แต้มกาหน้ามี3แต้มโปรตุเกสมี6ก็จริงๆก็จำเป็นต้องชนะหมดอะเนาะ
ใช่ครับ
จำเป็นต้องชนะหมด นั่นแหละ เพราะว่าถ้าอุรุกวัยชนะก็มี4แต้มเหนือกาหน้าเลย เกาหลีใต้ก็มี1แต้มเกาหลีใต้ก็ต้องชนะ เนี่ยผมเชื่อว่าทีม ผมเชื่อว่า เกาหลีใต้จะชนะเพราะว่าโปรตุเกสเข้ารอบไปแล้วน่าจะเป็นที่1เลย แล้วก็ กาหน้า เขาอุรุกวัยให้เอายากแฮะ ทายยากอันนี้ก็ ให้กาหน้าไปแล้วกัน วิกเตอร์
นึกว่าเสมอครับ
เสมอใช่ไหม นี่ไง คือ วิกเตอร์ฟันธงเสมอนะครับกาหน้ากับอุรุกวัยเสมอครับ คู่ที่2โอ้คู่นี้แคเมรูน ตี 2นะครับแคเมรูนบราซิลเป็นไง
บราซิลน่าจะ
ไม่บราซิลเป็นไง
บราซิลบราซิลที่หนึ่ง
6 แต้มเข้ารอบยังเข้ารอบแล้วเนาะ
เข้ารอบอยู่แล้วครับที่หนึ่งของสาย
มีใครตามทันไหม6แต้ม ก็สวิตจะตามทันถ้าชนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
สวิตกับ เซอร์เบีย ก็บราซิลก็ยังต้องการผลอยู่ไหม แต่ยังไงก็เข้ารอบแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นที่1ที่2เนาะ
ยังไงก็เข้าแล้ว ครับ
แต่ผมว่า อาริกเตอร์ทายผล
บราซิลชนะอยู่แล้วครับ
ประมาณกี่ลูก
เอาเป็น สองลูกห่างสองลูกเหมือนกัน
2 ลูก ผมก็เห็นด้วยนะบราซิลห่าง2ลูกอาจจะเป็น3-0ด้วยซ้ำคิดว่านะ
ส่วนมากมันจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอา
อันนี้เราไม่ได้เล่นการพนันเรามาสนุกสนุกเพราะว่าเราไม่ได้สนับสนุนนะครับเรามาทายผลสนุกสนุก การพนันไม่ดีแน่นอนครับ คู่นี้ครับสวิส เซอร์เบียสวิสเซอร์เบียเก่งไหม
เซอร์เบียที่โหลของกลุ่มอ่ะ
เซอร์เบียบวยอยู่ครับคืนนี้ ตี 2เหมือนกันนะครับ ก็สวิตนี่มี ซาก้าใช่ไหม ชาก้า ใช่ไหมของอาร์เซนอลใช่ไหมสวิต
นิกไม่รู้ชาก้า
น่า จะใช่น่าจะใช่ ชาก้าของอาร์เซนอล เอาเลยเชียร์สวิตเว้ยสวิตชนะ 1-0 หรือ 2-1 วิกเตอร์
อืม แล้วให้ลิกเทาเดาสวิตว่ายิงเท่าไหร่อะ
ไม่ให้เดาสิใครจะชนะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะลิกไม่ได้ดูสวิตกับเซอร์เบียเลย
เดาเอาเลยไม่เป็นไรโยนหัวโยนก้อย
ฟอร์ม
ไม่ <laughs> เป็นไร
นิกอยากให้เซอร์เบีย
อันนี้ปาก็ไม่รู้ อยากให้เซอร์เบียชนะใช่ไหม
อยากให้เซอร์เบียชนะครับ
สกอร์ 1-0 เท่าไหร่
อืม อาจจะยิงกันเยอะก็ได้ ห่างกัน ลูกเดียวอะ
ห่างกันลูกเดียว ชนะห่างกันลูกเดียวตอนนี้บราซิลมี6แต้มสวิตมี3แต้ม แคเมรูน1แต้มนะครับเซอร์เบีย1แต้มแข่งไป2แมตช์นี่แมตช์สุดท้ายของแต่ละกลุ่มแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเราไม่ได้สนับสนุนการพนันนะเราสนุกกับบอลโลกครับเรามาเรื่องสนุกสนุกให้4 ปีมีครั้งหนึ่งครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกครับพิเตอร์พูดถึงเรื่องการพนันหน่อย
การพนันไม่ดีครับ
โอเคสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ